สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์ของ Android Data เพื่อที่จะลงไฟล์ภาษาไทยของ Football Manager สองพันยี่สิบสอง Mobile นะครับ ก่อนอื่นโหลดไฟล์สองตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรก ให้พิมพ์คำว่าไฟล์ จากนั้นโหลดตัวนี้ครับ ตัวไฟล์อันนี้ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็เปิดดูครับ ลองดูครับ อ่า เข้าถึงแล้วนะครับ เข้าได้ จากนั้นทำการโหลดอีกตัวหนึ่งครับ พิมพ์คำว่า อาร์ เอส แล้วก็ตัว อาร์ เอส ตัวจัดการไฟล์เนี่ยครับ ทำการติดตั้งครับผม จากนั้นให้ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาครับผม กดอนุญาตครับ เสร็จแล้วไปที่เก็บข้อมูลภายในครับ แล้วก็มาที่ Android เข้าที่ Data คราวนี้เข้าถึงแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นตัว Android สิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาที่โฟลเดอร์ Data ครับ มันจะมีขึ้นคำว่าไปที่อนุญาต ให้เรากดตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวตัวเอ่อ Samsung Galaxy เอส เจ็ด ในการทำคลิปนะครับ มันก็เลยเข้าถึงได้ได้ง่าย ก็จบแล้วนะครับตอนนี้